สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา ขอโทษที่ห่างหายไปนานนะฮะ แต่วันนี้จ่าจะมาทำตามสัญญา และที่จ่าได้สัญญาไว้ว่าก็คือจะมาทำคลิปแฉภาพต่อภาพ รูปต่อรูปว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับไอ้พวก scammer ที่เป็นมิจฉาชีพแฝงมาเป็นทหารอเมริกัน หรือว่าเป็นทหารต่างชาติ และมาจูงใจหลอกลวงพี่ๆน้องๆคนไทยทั่วโลกเนาะได้มาเป็นแบบรูปแบบผู้ชายหล่อทหารอเมริกัน แต่เดี๋ยวนี้มาทั้งหญิงสาวทหารสวยเพื่อมาหลอกผู้ชายด้วยนะฮะ สุดท้ายมาวันนี้เราจะมาแชร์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 
What we do here is go back, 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 back.
โอเคครับ รูปต่อไปคนนี้ US Army Kim จ่าขอบอกเลยว่าปลอมนะฮะ เพราะว่าถ้าดูข้างหลังนี้ประตูเนี้ยมันอยู่ในอเมริกา ถ่ายในอเมริกาครับ แล้วจ่าคิดว่าเขาคงบอกว่าอยู่อิรักอิหร่าน แต่รูปนี้ก็คือไม่ใช่รูปตัวเขาเนาะดูรูปต่อไปครับ คนนี้ไอ้คำเขียนตรงนี้เขียนว่า recruiting command ฮะ คนนี้เขาเป็นแผนกสัสดีให้กับกองทัพบก แล้วต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าสัสดีหรือว่า recruiter ของกองทัพอเมริกา ไม่ว่ากองทัพบกกองทัพทหารอากาศ หรือว่ากองทัพเรือ หรือแม้กระทั่งนาวิกโยธินเหมือนที่จ่าเป็นอยู่เนี่ยเป็นของกองทัพเรือนะฮะ ก็ Facebook ของเราหรือว่า Instagram หรือว่าพวกโซเชียลมีเดียเราจะเปิดมากๆ เพราะว่าที่นี่เขาไม่มีการเกณฑ์ทหารกัน มีแต่การไปหาสมัครไปหาคนเข้าทหารกัน และเพราะฉะนั้นที่เราจะได้ให้เขาเห็นว่าการกินอยู่การใช้ชีวิตยังไงเนี่ยคือต้องเป็น recruiter recruiter ถึงมี Facebook ที่เปิดให้คนเห็นได้ว่าทำอะไรยังไง เหมือนที่จ่าใครเข้ามา Facebook ในจ่าคือหาตัวง่ายทหารเนี่ยครับทหารนะครับ ถ้าใครอยากจะมาหาตัวเขาเนี่ย แล้วเจอใน Facebook เนี่ย มันเจอแน่ๆ แต่ถ้าคุณไม่อยากจะไปหาตัวเขาเนี่ย หรือว่าเขาไม่อยากให้คนหาเนี่ยเขาก็ปิด ไม่มีใครตามหาได้ครับ ไม่มีใครอยู่กำกำกึ่งกึ่งคือจะปิดก็ปิดไปเลย หรือว่าความลับก็ความลับไปเลย หรือไม่ก็เปิดก็เปิด เปิดไปเลยเหมือนจ่าเนาะ แต่นี่ก็อีกคนฮะเขาเป็น recruiter คงไปขโมยรูปเขามา ทหารจริงครับ แต่ว่าคนที่เอารูปเขามาใช้อะไม่จริงแน่ๆอ่ะเหมือนกันฮะ นี่คนนี้เขาเป็น recruiter ให้กับชุดนี่คือชุดทหารบกนะฮะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าในห้องนี้คือห้องเรียนนะฮะ แล้วก็นี่คือนักเรียนที่กำลังเรียนมัธยมอยู่ แล้วเราเป็น recruiter เนี่ยนี่แหละเป็นจุดสำคัญที่เราไปหาคนก็คือในโรงเรียน เราก็จะไปคุยเชื้อเชิญว่าทหารฉันมีคุณภาพ ฉันมีชีวิตที่ดี ฉันได้เงินเดือนเท่านี้ก็เป็นหน้าที่ของ recruiter หรือสัสดีไปครับ รูปนี้ก็คือรูปจริง แต่ว่าไอ้คนที่ใช้อะไม่จริงแน่ครับรอบต่อไปครับเหมือนกันครับอันนี้จ่าก็จับผิดได้อีกทีนะฮะก็คือว่าจ่ารู้เลยว่าเสื้อสีเหลืองนี่คือชุดของชุดพละของทหารเรือ แล้วคนที่สอนอยู่ก็คือคนเดียวกันที่คุยเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นจ่าเดาว่าเขาคงไปโรงเรียนมัธยมที่มีโปรแกรมเหมือนโปรแกรมรอดอที่เป็นของกองทัพเรือ แล้วเขาเป็นทหารบกแล้วเขาไปช่วยกายนะฮะก็ตามรูปมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับดูรูปต่อไป โอเคโอ้คนนี้หล่อเลยอะ ถ้าผมเป็นผู้หญิงผมก็เกือบหลงไหลนิดนะยิ้มหน่อยๆ ใส่แว่นตาหล่อๆจ่าเขาเดาว่าคือรูปจริงนะฮะ แต่ทหารจริงรูปจริง แต่คนเอามาใช้เนี่ยไม่จริงแน่ๆ แล้วถ้าเขาบอกว่ารูปนี้ถ่ายจากในอัฟกานิสถานหรือว่าในอิรักอิหร่านจ่าคิดว่าไม่ใช่เพราะเขากำลังขับรถอยู่ แล้วรถพวงมาลัยของเราอยู่ด้านซ้ายมือซ้ายมือใช่ซ้ายมือ แล้วเขานั่งขับรถด้านซ้ายมือ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าคงไม่อยู่ในอิรักอิหร่านและถ้าขับรถฮัมวี่หรือว่ารถรบรถอะไรเงี้ยมันข้างในมันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าเขากำลังเพิ่งถ่ายรูปนี้มา แล้วก็ส่งมาให้พี่ๆน้องๆให้ดูฮะว่าฉันอยู่อิรักฉันกำลังขับรถอยู่โกหกครับเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในอิรักอิหร่านแน่รูปนี้ถ่ายในอเมริกาครับโอเคจ่าเดาไว้นะฮะก็คงเป็นข้างในของรถเกราะสักอย่างนะฮะก็เขาก็เป็น army รูปจริงทหารจริง แต่คนเอามาใช้คงไม่จริงนะครับ คนนี้โอ้โห ดูยศโตมโหฬาร Colonel Major ผู้พันนะฮะ รู้สึกจะเป็นผู้พันตรีนะฮะ ของกองทัพบกถ้าจะจำไม่ผิดก็ดูดีฮะ ก็คงเป็นรูปจริงทหารจริง แต่คนที่เอามาใช้คงไม่จริง โอเค คนนี้ก็คือจะดูจับผิดยากๆหน่อยนะฮะ เพราะเขาเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเราอ่านแล้วก็คือคงคอยตามไปนิดหน่อยนะฮะ แต่เรามาแกะความกันครับ เขาบอกว่าเขาเป็นผู้พันอยู่เป็นของกองทัพบก แล้วก็เขาทำงานให้กับกองทัพ US Army จะขอจับผิดอย่างหนึ่งนะฮะ คือว่าพวกเราจะไม่เขียนคำว่า USA Army กัน ส่วนมากเราจะเขียนว่า US Army หรือว่า US Navy หรือว่า US Marine เพราะฉะนั้นถ้าจ่าเห็นเนี่ยจ่าจับผิดได้เลยว่าเขาไม่ใช่ทหารจริงแน่ๆ เพราะถ้าเป็นทหารกันเราไม่มาเขียนว่า USA Army มันคนละเรื่องกันเลยฮะ เราจะเป็นคำที่เราจับผิดได้เนาะ I'm in Afghanistan และถ้าเขาเป็นนายร้อยเนี่ย การที่ใช้สระหรือ grammar ของการภาษาเขียนภาษาอังกฤษเนี่ย เขาจะรู้ทันทีเลยว่าคำว่า Afghanistan เนี่ยตัว A ต้องเป็นตัว capital นายร้อยนี่คือจบหลักสูตรปริญญาตรีนะฮะ และถ้าเขายังเขียน basic comma ยังผิดผิดถูกถูกๆเนี่ยจ่าขอฟันธงอีกรอบหนึ่งว่าไม่ใช่ทหารจริง ต้องเป็นคนปลอมและเป็นคนที่ทักษะภาษาอังกฤษน้อยมาก Yes, how did you know about โอเค อันนี้สะกดถูกละมีตัว A ตัวใหญ่เจอที่ YouTube. You normally watch YouTube? Yes. Have been in Afghanistan for 9 months นี่ก็จะพูดเหมือนทำนองว่าฉันมาอยู่อัฟกานิสถาน 9 เดือนแล้วอ่ะแบบสร้างสถานการณ์ให้หลงไหลไงนะโควิดจะบอกว่ามาเป็น peacekeeping ก็คือแบบมาเพื่อให้ทุกอย่างเป็นสันติ มันก็มาแง่นี้ตลอดแหละฮะเขาบอกว่าตัว Afghanistan ตัวนี้เป็นตัว A เล็กอีกละ อันนี้น่าเป็นห่วง We were sent to fight against the terrorists here in Afghanistan. I'm from Georgia, Atlanta, USA. คนอเมริกาน้อยมากฮะที่จะใช้คำว่า USA เต็มๆอะส่วนมากเราจะใช้ US กันตลอดนะฮะถ้าใครมาใช้คำว่า USA อะไรเงี้ยเหมือนจะไม่ใช่เอาคนอเมริกันนะฮะ But I'm currently in Afghanistan working now. แล้วก็จะมีคำถามย้อนคำถามว่า Do you have terrorists in Thailand ก็คุณมีกลุ่มก่อการร้ายในเมืองไทยไหม แล้วเขาก็ตอบว่า don't have. That's very good. We are here to fight against terrorists. Make sure that there's peace in Afghanistan. I hate terrorists. I don't like terrorists. They are very wicked. They are very wicked. They work again. อันนี้จ่าก็ไม่เข้าใจละว่าระดับนายร้อยเขียนว่า wicked นี่คืองงงงเหมือนกัน เอาคำคือเข้าใจคำว่า wicked อยู่แต่ว่า wicked นี่จ่าไม่รู้เขาพยายามสื่ออะไรเนาะก็ ถ้าเป็นนายร้อยแล้วเขียนภาษาอังกฤษแบบนี้ก็คือว่าห่วยแตกครับ อ่ะ เนี่ยมาดูตรงนี้ครับ I have been working for the army for the past 20 years now แบบพูดสถานการณ์ว่าสร้างมาแล้วฉันทำงานกับทหารบก 20 ปี ตรงนี้ก็ไม่มีข้อสงสัยสักเท่าไหร่ แต่พอประโยชน์ต่อไปบอกว่า I will get my retirement after the current mission here in Afghanistan คราวนี้สร้างละสร้างว่าโอ้ยฉันจะได้เงินเกษียณเข้ามาเรื่องเงินละ เริ่มทำให้เราคล้อยตามนะฮะ How long is next month โอ้โหเร็วมากเลยอะฉันเกษียณเดือนหน้าแล้วเพิ่งคุยกันเหมาะเจาะมาก จ่าเขาบอกเลยว่าการบทสนทนาสองคนนี้ ผู้หญิงอ่ะให้ใจจริงแต่ผู้ชายอ่ะปลอม แล้วเขาก็เอารูปมาส่งให้ดูนะฮะจับผิดได้อีกฮะคำว่า parade from morning parade เราไม่เรียกว่า morning parade นะฮะ อันนี้จ่าฟันธงเลยว่าไม่ใช่แต่ถ้าไม่เป็นทหารก็ไม่รู้ไงฮะเมื่อกี้เราเพิ่งพูดไอ้เคสที่ว่าลูกม่ายเป็นพ่อม่ายลูกสองอันนี้มาเหมือนเดิมละเขาบอกว่า I'm talking to you now and also my daughter now แบบเหมือนให้รู้ว่าฉันกำลังคุยกับลูกสาวฉันอยู่ มาแบบนี้อีกแล้ว อ่ะ เคสนั้นเราก็จบไปนี่มาเคสคนนี้ต่อไป รูปที่กำลังเห็นอยู่เนี่ย คือคนเสื้อสีน้ำตาลเนี่ย เป็น recruiter ของนาวิกโยธิน แล้วเขาไปเอาน้องคนนี้มาเพิ่งมาสมัครทหารเสร็จ สรุปว่ารูปคนนี้เป็นทหารจริง เป็น recruiter หรือแผนกสัสดีจริง แต่คนที่ไปขโมยมาไม่ใช่ ไปเอารูปเขามาใช้นะฮะ ถ่ายกันอีก นั่นก็เคสนั้นจบ อันนี้เคสนี้คืองงมากๆฮะ เขาบอกว่าลุงคนนี้เนี่ยเห็นรูป 3 รูปนี้นะฮะ แบบดูใหญ่โตยศโตดูเหมือนภูมิฐานแบบหล่อเหลามากเลย แต่เขาบอกว่าเขาเป็นทหารอเมริกัน แต่พูดไปพูดมาผมก็ช่วยพี่คนนี้แล้วเขาก็ไปจับผิดได้ แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อฉันไม่ใช่เป็นทหารอเมริกัน แล้วก็คือแถกันไปอ่ะ แต่สุดท้ายมาที่จ่าจับได้ว่าไม่ได้เป็นทหารอเมริกัน เพราะว่าคนเนี้ยเขามีธงชาติออสเตรเลียอยู่ เพราะฉะนั้นเขาเป็นทหารออสเตรเลีย แล้วคุณจะมาบอกว่าคุณเป็นทหารอเมริกัน มันใช่ไหมอ่ะ คือโกหกแล้วแหละ มาพูดตั้งแต่แรกก็ไม่จริงแล้ว เคสคนนี้จ่าได้สอนผู้หญิงคนนี้ไปว่าให้จับผิด ให้เขาส่งอีเมลมา แล้วให้เขาส่งมาจากทางอีเมลทหาร ทหารทุกนายไม่ว่าท่านจะอยู่ไหน คุณอยู่ไหน คุณสามารถเข้าอีเมลทหารได้ แล้วมันเป็นการสื่อสารที่ safe ที่สุด ที่ไม่มีใครสามารถเข้าไปดูได้นอกจากคุณจะเป็นทหารเอง เพราะฉะนั้นเราจะมาให้เขามาเล่น WhatsApp หรืออะไรข้างนอกเนี่ย มันถือว่าคุยได้แต่มันไม่ secure หรือว่า safe เพราะว่าคนภายนอกสามารถเข้ามาแฮ็กได้หรือเข้ามาดูได้ เพราะฉะนั้นจ่าบอกให้ผู้หญิงคนนี้บอกให้ลองถามดูซิว่าคุณมีอีเมลทหารหรือเปล่า คนนี้ก็ตอบกลับมาก็เหมือนแบบปัดปัดไปอะแบบไม่มีนะอะไรประมาณนี้ แล้วเวลาเราจะพูดจับผิดเขาเนี่ยเขาก็จะพูดแบบย้อนกลับมาเลยว่า คุณไม่เชื่อฉันเหรอคุณไม่ใช่ใช่ไหมคุณไปฟังใครมาอะไรเงี้ย คือจะพูดแบบด้วยกระแทกออกมาเลย คือถ้าคุณจริงคุณไม่ต้องมากระแทกก็ได้ เพราะถ้าคุณไม่เชื่อก็เรื่องของคุณใช่ป่ะล่ะ แต่พวกนี้ก็คือจะร้อนตัวมากก็จะพูดกระแทกมาทำไมคุณหัวอ่อนอย่างนี้ว่าไปเชื่อคนได้ยังไงว่าฉันไม่ใช่คนจริง เอ้าก็คุณไม่ใช่คนจริงนี่ คนนี้ก็พยายามขออีเมล อีเมลเนี่ยมีการด่า stupid โอ้โห very angry what nonsense คือถ้าเป็นคนอเมริกันแล้วก็ฝรั่งจริงไม่พูดภาษาอังกฤษแบบนี้ฮะ แบบภาษาอังกฤษแบบห่วยแตกมากๆ It's not a joke, you are serious, and what is the reason you don't want to help me because you don't trust me? พูดแบบเหมือนว่าเฮ้ยคุณไม่อยากช่วยฉันแล้วใช่ไหมเพราะคุณไม่เชื่อฉันอะไรประมาณนี้โอ้ไร้สาระมากๆครับ และนี่คืออีเมลของจ่านะฮะใครสนใจอยากจะลองส่งอีเมลมาให้จ่าได้ นี่คืออีเมลทหารของจ่าจ่าจะบอกไว้ว่าเนี่ยคุณจะเห็นคำว่าเอ้ย navy mil navy คือกองทัพ MIL คือเป็น military หรือว่าทหาร ถ้าใครได้รับอีเมลและจบด้วยคำว่าจุด com ไม่ใช่อีเมลทหารอยู่ห่าง เพราะว่าคำศัพท์หรือคำพูดข้างหน้าเนี่ยเราพิมพ์อะไรก็ได้ แต่ข้างหลังเนี่ยสำคัญที่สุด และถ้ายังจบด้วยคำว่าจุด com คนนั้นก็คือหลอกอยู่ดีฮะ มันไม่ใช่ทหารจริง อย่างที่ผมบอกฮะ ถ้าใครอยากจะทดสอบว่าคนกลุ่มนั้นทหารจริงไม่จริง ก็บอกให้เขาส่งอีเมลทหารมาครับ แล้วถ้าเขาส่งมาแล้ว 3 ตัวสุดท้าย 3 ตัวอักษรสุดท้ายจบด้วยคำว่าจุด mil คนนั้นคือทหารจริง โอ้โห คุยมาเยอะมาก โอ้มาอีกละ อันนี้เราเห็นรูปนี้แล้วใช่ไหมฮะ นั่นเขาคุยกับคนก่อน นี่รูปนี้มาอีกแล้วเนี่ยกับคนอื่น เพราะฉะนั้นระวังครับ สงสารลุงคิมนะ ไม่รู้ชื่อคิมหรือเปล่า แต่ว่าก็โดนเอารูปไปใช้เยอะแล้วเนี่ย อันนี้เขาส่งคลิปมาฮะจ่าโอคะหนูสอบถามเรื่องทหารที่คาบูค่ะ คาบูอัฟกานิสถานมาอีกแล้วได้ครับผมมีอะไรถามได้เลยครับ เขาบอกว่าเขาเป็นเขตสงครามเราถูกจำกัดจากสิ่งต่างๆ มากมาย และไม่ได้รับอนุญาตให้โทรหรือรับสายเนื่องจากเหตุผลด้านความปลอดภัย ไอ้ตรงที่ผมชอบมากเลย ไอ้ด้านความปลอดภัย ปลอดภัยมากนักหนา แล้วมีเวลามานั่งส่งข้อความ คุณไม่ไปส่งUN ไม่ก็เรียกร้องให้ทหารชั้นผู้สูงมาช่วยไม่ดีกว่าเหรอฮะ มาให้กับคนที่เราไม่รู้จัก แล้วเราจะมาขออะไรจากเขาอะ คืออยู่ห่างๆครับ เจอมาไม้นี้อยู่หนีไปเลยฮะโอ้โหความลับความลับอะไร แล้วความลับคุณมานั่งแชทบ้าไปแล้ว คนนี้ก็สุดหล่อมาอีกแล้วเนี่ยมากับสุดหล่อ หน้าตาดูดีหน่อยนะเห็นว่า อันนี้ก็ขอโดยการที่ผมก็เลยบอกว่าให้ไปขอวิดีโอเข้ามา ถ้าเขาไม่ให้คลิปเขาก็ไปเอาคลิปวิดีโอของใครก็ไม่รู้มา ก็รูปที่เขาไปขโมยมาแล้วฮะ แล้วก็มาโพสต์ไว้ต่อ เพราะฉะนั้นรูปจริงทหารปลอมครับพาสปอร์ตของอเมริกาจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ที่เราเห็นสีแดงแบบนี้เป็นพาสปอร์ตของหลวงฮะของข้าราชการเลยเป็นสีแดง เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ผิดที่เขามีฮะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าใครถือเนาะคงไปขโมยเขามาอีกฮะพาสปอร์ตจริง โอเคฮะ ID ฮะ เห็นกันเยอะเลยฮะ เราจับผิดกันนะฮะ โดยการมาดูกันข้างบนเนี่ย issue May แล้วก็ลายเซ็นอะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมด แล้วก็ affiliation uniform of service agency department army แล้วก็ดูผิดไปหมด แล้วมาดูข้างล่างนี่ฮะ Afghanistan Special Force Identification Card ขอบอกเลยฮะ ID ปลอมฮะจ่าอยากจะให้ดูเหลือเกินว่า ID จริงเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวผู้ก่อการร้ายหรือว่ามีความประสงค์ไม่ดี จะเอาไป Copy ทำให้มันคล้ายกว่าเดิม ก็ดูเห็นได้เลยฮะ รูปนี้ฮะ คือปลอมมากๆ อันนี้เคสนี้โดนไปแล้วฮะ36,000 บาท แต่ก็เราก็จะเห็นได้ว่าเขาบอกว่าส่งตังมาแล้วนะแต่นักการทูตกล่าวว่าอาจมีเงินค่าใช้จ่ายเล็กน้อยให้ประเทศของคุณและจำนวนเงินคือ 36,000 บาท ถ้าทุกคนดูเนี่ย ไอตาเนี่ย คือเป็นตา Army แล้วก็เขียนข้างบน Military Army 247 คือเขาสร้างใหม่ สร้างมาแล้วก็มาหลอกเนาะ มาหลอกคนไทยหรือว่าคนที่เขาสามารถคุยด้วยอะไรเงี้ย แต่จ่าถามอย่างหนึ่งคือว่าองค์กร ทหารอเมริกา มีคนพิมพ์ภาษาไทยได้ด้วยเหรอฮะ คิดดูครับไม่ได้หรอกครับ เขียนเป็นตุเป็นตะหมด แล้วก็เอาใบเนี่ยใบตมมาให้เราดูว่าเงินเข้ามาแล้วโอ้คนนี้เนียนมาก เพราะคนนี้คงโดนไประดับที่แบบเงินมาถึงแล้ว แล้วก็ส่งเงินแล้วก็ส่งเงินคืนไปเนาะอันนี้ก็ดูได้เลยฮะว่าสลิปนี้ส่งเงินไปแล้ว15,000 15,000 บาท จากทำคลิปนี้อย่าให้ได้ไปว่าอย่าได้ไปโกรธคนเพราะมันเกิดขึ้นแล้ว เป็นอุทาหรณ์ครับ อย่าได้ให้เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้อีกเลยครับ ส่งไป100,000 บาทครับ โอ้ย เจ็บเข้าเนื้อเลยครับเนี่ย มาอีกละมารีนหน้าตาหล่อเหลา หลอกหลอก หลอกหลอก โอเคครับ รูปภาพเยอะมาก คนมาทักและปรึกษาจ่ามาก จ่าอยากให้ทุกคนมีสติครับอย่าได้หลงกล กับพวกมิจฉาชีพ กับพวกที่มี ความคิดไม่ดี มีจุดประสงค์ไม่ดี แล้วเรามาตกเป็นเหยื่อของพวกเขา ตั้งสติให้ดีครับ เงินมันฟรีๆเนี่ยมันหายากครับ แล้วพวกนี้เขารู้เขาอาจจะมาเขาไม่ได้พูดเรื่องเงินก่อน แต่สุดท้ายมาแอบแฝงสุดท้ายมา เรื่องเงินมันก็ขึ้นมา เดี๋ยวมันก็แดง เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงไหลฮะกับความรักกับเงิน ยิ่งด้วยการที่เราไม่เห็นตัวเขาเอาแบบนี้นะฮะ จ่าขอพูดแบบนี้เลยแล้วกันว่า ถ้าเขามีตัวตนจริงเนี่ย แล้วเขาเป็นทหารจริงเนี่ยหนึ่งเขาไม่มานั่งหาความรักในอินเทอร์เน็ตหรอกครับ ไม่งั้นก็เขาไปหาที่อื่นดีกว่า ถ้าเขาหาความรัก แบบนี้ได้ เขาก็โทรหาคุณแล้วล่ะฮะเขาไม่มานั่งบอกว่ามีความลับสุดยอดรถถังฉันโดนระเบิด หรือว่าค่ายฉันโดนบุก เพราะถ้าผมอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นนะ ผมไม่โทรหาคนแปลกหน้าหรอกฮะไม่ติดต่อคนแปลกหน้า ผมโทรหาพ่อหาแม่ หาคนที่ผมรักและเป็นห่วงและผมเคยคุยมาก่อนดีกว่านะครับ หวังว่าคลิปนี้จะได้ช่วยเตือนพี่ๆน้องๆ ให้ระวังเหตุการณ์แบบนี้ อย่าได้ตกเป็นเหยื่อ ให้กับไอ้กลุ่มพวกมิจฉาชีพพวกนี้เลยครับ ยังไงจ่าขอฝากให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ แชร์กันไปเยอะๆครับ และให้เป็น case study ให้พี่น้องๆคนอื่นได้ศึกษา และพวกเราจะไม่ได้ตกเป็นเหยื่ออีกครับ ช่วยกันครับ ยังไงจ่าขอลาก่อนครับ สวัสดีครับผม